อะไรนะ
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พะเยาสวัสดีครับ มาแล้ววันนี้มาอีกแล้วนะครับงานการไม่ทำงานการไม่ทำ
พะเยาคือใครวะ
นะ แทนมาไลฟ์หน่อยดิไลฟ์หน่อย แทนคุณหมูเป็นไงครับ สบายดีไหมครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาคุยกับพระเอกใหม่เราอยู่
สวัสดีครับ
เอามาเอาเก้าอี้มา
ครับ
น้องแทนตะวันนะครับ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่ามาแทนตะวันนะครับ
อ๋อแทนตะวัน แทนเขาไงแทนตะวัน
ตอนนี้กำลังให้แทนฝึกภาษาไทยให้ชัดอยู่นะครับอ้าวแทนอ่านดิ
สวัสดีค่ะกระบี่ครับครับ สวัสดีค่ะพี่เติ้ลคนเหลือคนอะไรนะคน
คนเหลือ
เหลือ ต้องซ้อมอ่านจริง
พี่ยูมีไหมคะมีครับกำลังเข้า
ๆพี่ยูเพิ่งเดินไปเมื่อกี้ครับ
กำลังเข้าฉากไปเดี๋ยวก็มา
ถ้าละครสู้ๆนะครับ
น้องแทนนี่ น้องแทนกรีดกรีด
สวัสดีค่ะ
วันนี้แทนมากี่ซีน
วันนี้ท่านมา4ซีนติดครับ เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่อยากกลับ
ดูความเก่งของพี่ยูโรครับแล้วก็ไปใช้
เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนี้เราถ่ายที่โรงแรมนะครับถ่ายที่โรงแรม ก็จะมีอันนี้เป็นเจ้าที่ของโรงแรมนะครับ อันนี้เป็น ผีตายายนะครับอันนี้ผีตายาย พระพายมีบิ๊ก
สวัสดีครับ
บิ๊กคุณบิ๊กครับวันนี้หมดยังครับยังนะ
ยังครับเหลืออีกประมาณ นิดเดียวครับ8 ซีน
<laughs> พระพายนะครับพระพาย
สวัสดีค่ะ
พระพายกำลังจะซื้อหวยอยู่เมื่อกี้นี้ แล้วก็มีจินนะ จินกำลังหลับอยู่นะครับ ใกล้อีกใกล้เข้าไปอีก หลับแบบหลับสนิทมากเลย โอ้ยยังไม่ปิดเลยครับอีกดานเลยเพิ่งถ่ายได้สักแบบแป๊บหนึ่งเลย สวัสดีค่ะพี่เติ้ล คนหล่อค่ะพิมพ์ผิดเดี๋ยวรอยูโร
รอยูโร
สวัสดีอังคองเหนื่อยไหมสู้ๆไม่เหนื่อยจ้ะ วันนี้อยู่ในห้องแอร์ ฟึบฟึบฟึบ
รอเบิ่งอยู่เด้อจ้า
มึงช่วยกูพูดหน่อยสิ ฮะ
อยากเห็นคุณฝ้ายจังเลยค่ะ
อมอะไรไว้ อ๋อไฟ
ฝ้ายถ่ายอยู่ครับกับพี่ยู
เหรอ ไฟอยู่
เอ๊ะใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดูนี่เขาถ่ายซีนที่กำลังปะทะกับตัวร้ายของเรื่องนะครับนี่
เพื่อนไทยหักแพง
เตอร์แม้กองนี้โปรดิวเซอร์เป็นคน วางแบบยุทธศาสตร์ของกอง
ผีตายาย ผีตายาย
นี้ก็ชื่อนนนิน นะครับเป็นโปรดิวเซอร์ของกองเรา และก็กองคนอื่นด้วยอยู่กองเราทำงานกองอื่นอยู่กองอื่นทำงานกองเรา มาอ่านคอมเมนต์บ้างดีกว่า
รออยู่ค่ะโหรอพี่ยูหมดเลย
รออยู่
ให้คุณเติ้ลปั้น
เป็นกำลังใจ สวัสดีน้องแทนค่ะ ทั้งมียามาร่วมแจมอีกนะ พิกเซลชอบดูพี่มียาอ๋อ มียาเรียนอยู่สิ
อยากเห็นค่ะเห็นอะไรอ่ะ
อยากเห็นอะไรอ่ะ
สวัสดีทุกคนอุ้ย100 คนแล้วครับพี่เติ้ล100 กว่าคนใช่อยู่หลังกล้อง
หนอ
ดีวายปาสเลส
รอดูสาวน้อยร้อยไมค์ค่ะพี่เติ้ลโอ้ยวันที่29นี้นะครับฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยฝากด้วยเลย
พระเอกรับบทโดยบอมโลสุวรรณ
คิดถึงพี่ยูโรเดี๋ยวรอพี่ยูโรเฮ้ยรีบกำกับมาเร็วๆปล่อยยูโรมาหน่อยดิ แฟนๆก็จะอยากดูแล้วเนี่ย
เรียบร้อยบอกให้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้แม่ไปรับมียาใช่แต่ว่าแม่มาอยู่
วันนี้แม่ไปรับ เมื่อกี้แม่อยู่นี่เลย
นี่แป๊บนึงเพราะว่ามาถ่ายรีวิวสินค้า ครับ ครับ
โหเข้ามากันเต็มเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ใครอย่าชวนเล่นแชร์นะครับเจ็บเยอะครับ เจ็บเยอะนะครับใช่ไหมโดยเฉพาะคนนี้เจ็บเยอะไหมครับเล่นแชร์มา
ไม่เยอะเท่าไหร่นิดหน่อยเบาๆ
แต่ยังมีทองใส่ที่มือนะครับ
ใครจะ ฟอเรสก็ติดต่อมาได้นะคะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวสิ
รับเองรับเอง ฮัลโหล อาคารมันอยู่ไม่ไกลกัน
ข่มขู่ข่มขู่ไม่ได้ข่มขู่เราแค่พูดเฉยๆ
อาคารอยู่ไม่ไกลกันอยู่ไม่ไกล
เป็น FC แทนตะวันด้วยค่ะ
อาคารมันอยู่ตรง
ฝากแทน
โหขอบคุณ
อาคาร
ตะวันด้วย
ครับ
อยู่ตรงนั้นใกล้ๆที่เขาลอยอาคารกัน
นะครับ ให้มาเป็น FC แทนตอนนี้แทนไม่มี FC เลย
<laughs> เราพี่ยูหมดเลย
มีแต่ KFC
ที่ท่าเรือที่เขาชอบไปลอยอังคาร
เดือดร้อนพี่หมูอีกฮ่า
เดี๋ยวพี่
อาคารเรือ
ฮ่า รอดูยูโรค่ะพี่เติ้ล
คิดถึงพี่ยูพิง
ก็ อันนี้ก็ไม่ไกลอันนี้ไม่ไกลไม่ไกล
คิดแต่ไม่ถึง
น้องแทนน่ารัก
ตรงนี้ไปหาด
ขอบคุณครับ
วันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วคุณแทนไปไหนบ้างครับ
ป่าตองไม่ไกล
วันนี้กลับบ้านครับไปอ่านบทสำหรับอาทิตย์หน้าไปออก
โอ้โหเป็นงี้เป็นไงพระพาย
มันก็ในหาด 1,200 เลยเธอ
ฟังน้องบ้างนะ
1,200เลยเธอ
กลับบ้านไปทำอะไร
กลับไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องมีการบ้านครับวันนี้มีการบ้าน
ไม่ก็มันอยู่ตึกอยู่อาคารเนี้ยไม่ไกลกัน
มาพายมาเร็วมานั่งคุยกัน เร็ว
ไม่ไกลกันมาก
มานั่งคุยกับแฟนๆหน่อย
อันนี้ก็มีหลายราคา
ฝากละครด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวนางเอกมา
แล้ว
900 700
เดี๋ยวเราตัวกัน
สวัสดีจ้า
ธนาคารก็มี 600ไปมั้งแล้วก็ดาราผู้กำกับก็1,200ไหม
มานั่งสิมานั่ง มานั่ง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
วันนี้ไอปี้หมายถึงยูโรไม่อยู่นะคะ
วันนี้พระพายได้พูดอีสานด้วยใช่ป่ะ
ใช่จะพูดได้นิดหน่อย
ไหนพูดอะไรในเรื่อง
แล้วมันก็ไม่น่าเกลียดมาก
ในเรื่องพูดว่า
อืมดูไม่อยู่ไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
เอา เอาสีบอ
ให้มันอยู่ตึกเดียวกันได้หมดให้มันอยู่ตึกเดียวกันได้หมดเลยเหรอ
อืม
ใช่ปะ ไม่พี่ไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูเลยเหรอ
600 แล้วกัน
อ้าวทำไม่เป็นน่ะ
เอา600 แล้วกันนะ
นี่ไงอยู่ข้างล่าง
ไม่มีเลยเนี่ยโอ้
เออแล้วยังไงแล้วยังไง
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
รูปไง600 ที่เป็น
อันไหนล่ะอันนี้เหรอ
600ที่เป็นรูปแบบ
ไม่รู้โอ้ยไม่เอา
600 รูป
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะอุ้ย คนดูบอกมาเต้
600คืออาคาร7นี่ไงที่เป็น้รูปที่มีตู้แดง
เย
หัวบุกหนังดำ
หรือว่าไม่ต้องมีก็ได้อะไรวะทำไมมันไม่มีฟิลเตอร์เลย
ที่เคาน์เตอร์
ไม่ใช้
เออ
แดงแป๊ดอ่ะ
ยูโรไปถ่ายนะคะเดี๋ยวยูโรจะกลับมา entertain ทุกคนแน่นอนค่ะ
ที่ข้างล่างเป็นรูปวิวภูเขาอ่ะ
ใช่
ที่รูปวิวเป็นรูปภูเขาอ่ะเห็นปะ
ตอนนี้เอาพระพายไปก่อน
ข้างล่างที่เป็นวิวภูเขานั่นคือ700
มีคนบอกว่า สวัสดีพระพายน้องพระพายคนสวย
สวัสดีค่ะ เอาน้องแทนด้วยน้อง แทน
I hope you and Pink Point's next drama.
เรามีเคาน์เตอร์สีส้ม
Yeah, I want to.
พระพายรีวิวยูพิงหน่อยค่ะโอ้ยอันคู่นี้ต้องให้เจ้าตัวมาพูดเองเนาะเพราะว่าเราไปพูดไม่ได้
ก็ไม่ต่างกันมาก แต่ถ้าอาคารสอง
อืม
มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะ
อืม
อาคารสองคือที่มีลายดอก
ซึ่งเราก็ไม่กล้าแตะใช่ไหม
อาคารสองที่มีลายดอก่
ใช
<laughs>
ไม่กล้าพูดเลยค่ะ
แล้วก็ 900 ก็คือสีขาวทั้งหมด
เออ กล้องแตกไหมใช่ มันไม่รู้ว่ามันอะไรอ่ะรุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นพับได้นะแต่ว่าน่าจะแบบทำหล่นบ่อยอ่ะ
600แล้ว
ดีใจดีใจด้วยค่ะฟ้ามีตะวันไปจีนแล้วอีกหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ต้องเป็นสามีชั่วคืนโอ้ยหวังว่าครับหวังว่า
แต่ตอนเย็น
ช่องจะให้เราตังเราเพิ่มด้วยนะครับ
ยังไงก็ได้ไปอยู่แล้วเพราะว่าเป็นละครที่มีคุณภาพแล้วก็
อืม
หนูก็เลยยังไม่ฝึกห้อง
คนนำแสดงน้องแทนนะคะ
เขาที่ไหนล่ะ ที่ไหนล่ะ
สามีชั่วคืนไง
มาตอนสุดท้ายแค่ต่างประเทศ
ร่วมเล่นร่วมเล่นเขาไม่เรียกว่านำแสดง
ยูโรพิงพลอยเขาเด็ดนะคะเขาก็ยังไง go inter อยู่แล้วทุกคนก็รอติดตาม
อืม พิงพลอยไม่เท่าไหร่หรอกครับเจอพังพลาดหน่อย พังพลาด เฮ้ยนี่กล้องเสียนะเนี่ยทำไมถ่ายคนมาดำอย่างนี้เนี่ย
ไว้ กล้องไม่ดีนะ
อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ป้ารัตนานะครับ ป้า ป้า
มึงจะเรียก
ป้า
เรียกทำไม
ป้าเอาทำอะไรป้า <coughs> พี่เติ้ลมี plan จะสร้างเรื่องอะไรต่อไปอีกก็มีครับหลังจากเรื่องนี้ก็คิดว่าจะทำอะไรแนวอีกแนวไปเลยเนอะที่แบบนี่เรามาอีสานใช่ไหมคราวหน้าเราก็อาจจะเมืองหน่อยอะไรเงี้ยอยู่เมือง
ไม่ค่ะเรื่องหน้านะคะนักแสดงนำก็จะพูดอังกฤษทั้งเรื่องเพราะ
อะไรสดแล้ว
เออ
ว่าพี่เติ้ลจะส่งออก international ใช่เขา
International
เออ
ไม่ขายแล้วประเทศไทยนะคะทุกคนก็ติดตามดูได้เลยนะคะ
สาธุสาธุ
นี่ไง
เอ้านี่ครับ
ตำรวจจะโดนจับแล้วเป็นแชร์ของ
เราดูละครเรื่องฮักหลาย
แม่มาแล้ว
แม่มาแม่มา
มายเลดี้ทำไมแตะไม่ได้น้องพระพาย
มา
ยูพิงอ่ะฮ่าฮ่าพุ่มกับอย่าแกล้งน้อง
ร่วมเปล่า
<laughs> นี่ครับ
เราเนี่ยนะ
นางเอกใหม่ของเรื่องนี้นะผมไม่อยากจะพูดนะครับจริงๆเขินพูดแล้วเขิน
เขินเขิน คนนี้คนนี้คนนี้พี่เติ้ลเขิน
ครับ นี่ครับ
อีกไหม
ร้อนเนาะ ร้อนกว่าเมื่อวานอีกอะเอ้ยเมื่อวานร้อนกว่าดิ
นางเอกใหม่อะนางเอกใหม่เหรอ
เธอไง
เธอเป็นนางเอกใหม่
เซ็กซี่จังเลยวันนี้ใส่ชุด
เรื่องต่อไป ขอยุพินคืออะไรอ่ะ
ยูพิงไม่ใช่ยูพิน
ยุพิน แม่
เรื่องหน้าขอโดนัทโดนัทกับใครดีนะโดนัทจะคู่ใครดีนะ
เฮ้ย ไม่เอาน่ะ โดนกระแทน
วันนี้แม่มา
ได้กระแทน
แม่เดี๋ยวแม่เตรียมจะไปรับลูกแล้ว เฮ้ยพระพายกับแทนก็ได้อยู่นะไหนลองมาหน้าใกล้ๆกันดิ ได้อยู่
แทนทำไปหน่อย
แชร์ช่องเห็นก็ได้นะคะช่องเห็นก็แชร์ได้นะคะ
แล้วแม่
ถ้าช่องแอบดูอยู่แชร์ได้
แล้วแม่ถ้าแม่แทนตะวันเห็นได้ไหม
โอ้
กราบสวัสดี
ไม่เห็นแต่เมื่อเช้าแล้วครับนั่น
หุยแม่มีคนบอกว่าคุณแต่สวยจัง แม่ คุณแต่สวยจังคืนนี้จัดหน่อยนะคะฮะ
ยิ้มยิ้มไม่ใจยิ้ม
เดี๋ยวดูดิเขาพูดแล้วเห็นไหมคุณแต่สวยจังนี่
อาม
พลอย
แม่ไปรับน้องเลยแล้วใช่ใช่ใช่ค่ะไปรับน้องแล้วค่ะ
โอ้ยไปไกลนะพี่แต่กลับไปที่นั่น
ชอบน้องเติ้ลปั้นเด็กใหม่ดังทุกคนครับ เอาเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยดิ
พัทยาเหมือนไปพัทยา
ปังปังทุกเรื่องนะครับพี่เติ้ล
ครับ
เฮ้ยอันนี้อะไรมิงกะลาบา
มิงกะลาบาบ้างของอะไรอินโดวะ
มิงกะลาบา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มิงกะ
พม่าพม่า
มีพม่าสิ
โอ้ my god sorry
สวัสดีครับ
ตามพี่ตะวันพี่โดนัทพี่พระพาย ละครของแม่สนุกอุ้ย
ละครเรื่องไหน ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะไม่พูดถึง
ไหนไหน
นี่ไงละครของแม่สนุกแม่มีคนชมว่าละครของแม่สนุก
เดย์บอกให้นะอ่าน
ใครอยากรู้ว่าละครเรื่องไหนไปตามเองนะครับใน IG แม่นะครับ
ผมจะไม่พูดนะครับผมเอกำลังจะไปละ
อยู่พิงถึงเรื่อง
ขอยูพิงอีกสักเรื่องนะครับผู้กำกับได้เลยครับมึงจะหลบทำไมล่ะครับไอ้แทนกูพยายามจะเอาหน้ามึงอยู่
กับ อ่านคอมเมนต์นะ น้องพายอย่าพาน้องแทนซนนะ
น้อง
ไม่จริงค่ะน้องแทนเนี่ยแหละที่เป็นคนชวนพายพายเรียบร้อยมาก
อุ้ย
ตอนนี้
พี่แต่รอดูกินเลี้ยงรางวัลละครสามีชั่วคืนอยู่นะคะ
พี่โบ
ตอนไหนแม่ไปบอกเหรอ
แม่บอกว่าให้ผัวไปรับลูกด้วยกันได้ไหม
ครับสวัสดีครับคุณบีชิโนริ คุณบีชิโนริอยู่ไหนเนี่ย
ๆคุณบีชิโนริมีคนถามหาพี่บี
หรือ
ไม่เอาไม่อยากขับ มีคนถามหา
แม่
ขอบคุณพนันทันวันเพิ่มอีกเรื่องด้วยครับนี่ไงครับเรื่องนี้ครับฮักหลายไมเลดี้
เดี๋ยววันนี้ให้บีไปส่งเฮ้ยไม่ละให้เกดไปส่งพี่บ้างเดี๋ยวนี้เกดรถมา
สามีชั่วคืนและฮักหลายไมเลดี้ ทางมงคลดีโปรดักชั่น กำลังถ่ายทำอยู่ครับ อุ้ยอุ้ย
พี่บีจอยแล้วอุ๊ยอู้อู้อู้ตะกี้คุณผู้ชม
อุ้ย
เจ้าที่คู่คนนี้เป็นเจ้าที่คู่กัน
เห็นไหมคะ อู้
เฮ้ยดูยูโรหล่อมากเลยเดี๋ยวให้ดูในกล้องนี้กัน
อุ้ย
ดูให้ดู เห็นไหมเห็นไหมดูดิแทนเห็นไหม
ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะพี่เติ้ล
เออว่ะ
นี่
พี่เกดไม่ไปเหรอ
อุ้ยร้อนร้อน
ยูโร มองไปหายูโรยิ้มหน่อยยิ้มให้แฟนคลับหน่อย
ยูโรยูโรมองกล้องหน่อยยูโร
ยูโรมองกล้องยิ้ม
ยูโรมองมาทางซ้ายนิดนึงมองกล้องเลย
ยิ้มบอกมือ
ยิ้มให้แฟนๆหน่อยยิ้มให้แฟนๆหน่อย
สวัสดีแฟนๆที่เข้ามาดูไลฟ์สด
โอ้ยเซียนมาก
รู้ได้ไงวะ
เห็นไหม อยู่หน้าเซตครับ พี่เข้มอยู่ไหม
ไม่น่าอยู่นะจ๊ะผิดกองผิดกอง
ผมจองครับ อยู่ไปก็ไม่ได้ช่วยเอาคนไหนคอสตูมคนไหนอีปอหรือว่าใคร
ไลฟ์สดไลฟ์สดค่ะ
ขอโดนัทกับฟ้ายง
ไฟหยง
ค่ะ
อุ้ย
อะไรงงไม่เข้าใจ หล่อมากเวอร์เวอร์ น่ารักมากยูน่ารักแน่หล่อใช่ไหมนะ สู้แทนไม่ได้หรอกดูดิแทน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานแทนเปรี้ยวหวาน กองนี้น่ารักทุกคนเลยค่ะครับพี่บิ๊กมา
บิ๊ก
มึงจะหวัดดีทำไมบ่อยๆ
เรื่องนี้ผมเล่นเป็นคน
คน
ไม่บอก
พี่เติ้ลมีละครกำลังจะถ่ายทำไหมคะนี่ไงผมถ่ายเรื่องฟ้าไม่ใช่ฟ้ามีตะวัน ถ่ายเรื่องฮักหลายมายเลดี้อยู่ครับเป็นละครสนุกสนาน Good Feel Feel Good
แฮปปี้
เด็กดื้อหล่อมากๆ love you เด็กดื้อคนไหน
อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะแฟนคลับยูพิงฝากเนื้อฝากตัวพระพาย
ยินดีกับความสำเร็จ ยินดี
พอเหมือนกันพิงพลอยพระพาย
ยินดีถึงความสำเร็จของสามีชั่วคืนนะคะปังมากๆเลยยูพิงใช่ใช่ปังมากเลย ยูหล่อมากแทนก็หล่อจ้า
ครับคุณแทนพี่ยูโรด้วย
คนดีแน่ๆสวัสดีค่ะพี่บิ๊กใช่พี่บิ๊กเอ้ยแต่ว่าเรื่องนี้บิ๊กเล่นเป็นคนดีจริงๆ ใช่ไหมบิ๊ก
ครับผมเล่นเป็นคนดีครับเรื่องนี้
ดู ต่างหูก็รู้แล้วว่าคนดี
แต่คนดูก็จะระแวงธรรมดานะพี่เนาะพอเห็นหน้าผมก็จะแบบดีจริงป่าวะ แต่เรื่องนี้ดีจริงนะ
ดีอะไรครับ
ใช่ดีดี
<laughs> ชง
เลิกลักหนึ่งเลิกลักหนึ่ง
พี่เติ้ลพูดอีสานให้ฟังหน่อย พูดบ่ได้ครับ
ว่าบ่ได้
ว่าวบ่ได้ครับ
ว่าบ่ได้
ว่าวบ่ได้ครับ ปีนี้พี่เติ้ลจะรับละครเพิ่มไหมคะถ้าเกิดจะกลับไปเล่นเองนี่คงจะ
เรื่องเราสุด
ต้องดูบทครับต้องดูบทก่อน ปีนี้หรอปีนี้น่าจะมีแค่เรื่องนี้แหละครับ หลาย ปกติพี่เล่นพี่บิ๊กเล่นไลน์ตลอดใช่เดี๋ยวให้ดูเรื่องนี้ แฟนคลับพี่บิ๊กนะคะพี่บิ๊กน่ารัก ดีจริงหรือเปล่าต้องรอดูพระพายกับน้องแทนก็น่ารักค่ะใช่ไหมคะพี่เติ้ล
ใช่ไหมครับพี่เติ้ล
ใช่
เป็นคำถามหรือว่าเป็นประโยคบอกเล่าคะเริ่มสงสัย
เขาเริ่มไม่มั่นใจเลยขอตัวช่วยว่าไง
รวบรวมคนคนดีค่ะ
<laughs> คนไม่ดีอยู่หน้าเฟซ
เหมือนเห็นพี่พลภูนพัฒน์เห็นพี่บิ๊กคิดถึงบทร้าย พี่เติ้ลขอพี่เข้มพี่นาวสักเรื่องค่ะโห ส่งไปทางนี่เลยครับให้แนะนำให้ส่งไปทางช่อง 7 Drama Society นะครับ
Channel 7ac.com
ใช่ค่ะไป
ไปปั่นในนั้นนะครับ
เชิญที่
อยากให้พี่ทำกับใครก็ไปปั่นเลยไปปั่นในนั้นเลย
เพจช่องนะคะ
พี่พระพายสวยอ่ะ
I love director รักผู้กำกับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้องแทนก็น่ารัก
เซนเซอร์เขาไม่ครับ
น้องแทนอายุเท่าไหร่
19 ปีเต็มครับผม ปีหน้า 20 ครับ
ยังอ้อๆอยู่เลยคุณผู้ชม
เรียกว่าหวานเจี๊ยบอะหวานเจี๊ยบ หวาน
กำลังโตครับ วัยกำลังโต
แต่ว่าตอนนี้เขาขับรถสปอร์ตแล้วนะครับ ขับรถเองแล้ว
พ่อแม่ พ่อแม่ดูน้องครับ แล้วต้องอ่านบทออก มากองเองผู้ชายสองคน
อะไรคือโอเคเดี๋ยวได้ลักไปช่อง7คืออะไร
อายุ
อ๋อมีสามคน
ใช่น้องกับน้อง
อะไรแปลว่าอะไรเนี่ยในนี้แปลว่าอะไรอ่ะโอเคเดี๋ยวได้ลักไปช่อง7
อันไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวได้รักในช่อง7โอเคค่ะเดี๋ยวได้รักในช่อง7ไม่รู้อ่ะน่าจะตอบคำถาม
ดูสามีชั่วคืนไม่จบเลยยังไม่จบเลย
เฮ้ยดูไม่จบได้ยังไงอ่ะถ้าเกิดดูไม่จบ
<laughs> ดูวนหรือเปล่าเขาอาจจะดูวนไง
ก็
โอเคอาจจะไม่มี
ไม่เห็นแทนนะตอนจบ
ใช่
แทนออกแค่ตอนจบ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไม่
เดี๋ยว นี่มันไรเดอร์จิมหมูวะ ไรเดอร์จิมมาเหรอ
ใครคือไรเดอร์
ที่บ้านหายน้ำท่วมยังวะไรเดอร์จิม
ใครคือไรเดอร์จิมทักทายไรเดอร์จิมนะคะ
อดีตนักแสดงในแบบเก่า
อืม
เข้าไปตามเขาได้นะ ชวนพิงค์มาเที่ยวกองหน่อยนะพี่เติ้ล
โอ้ยพี่พิงยุ่ง
พี่พิงงานเยอะ จริงๆก็มาก็คงมาได้แหละ
ไปช่อง7 อ๋อไดเรกไดรักได้รักคือไดเรก ได้เรกไปช่อง7อ๋อรัก
Direct ไปช่อง7 ค่ะ
อยู่พิงค์ช่วยโหวตคู่จิ้นนาคราช 48 ด้วยนะคะรักอยู่พิงค์โหวต นาคราช ช่อง8ด้วยนะคะ 48
เออรีพายแล้ว
ไดเรกไปหาช่อง7น้องแทนเด็กมากพอกับลูกชายเลย
รับเป็นลูกอีกสักคนไหมคะ
อยากให้ยูพิงแสดง
รับไว้อยู่ในใจ
ด้วยกันอีกครั้งนะคะจะได้ปังครับผม ตอนนี้โหวตยูพิงเยอะมากชอบละครสามีชั่วคืนมากจ้าขอบคุณครับ มาแล้ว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 เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
มาแล้วคนจริง
มาแล้วมาแล้วพระเอกตัวจริง
พระเอกของเราพระเอกของเรา
ยูโร
เดี๋ยวยูโรมา พี่หมูซีไหนอ่ะ
สวัสดีแฟนๆหน่อยครับพี่ยูโร
ขอเสียงตบมือพ่อนรับ
คนฮอตเลย
อ่า
ร้อนจริง กันเลยกันเลย
เสื้อยูโรประมูลได้เลยนะคะมี
โอ้ยเหงื่อเลยนะ
เหงื่อเน้นๆได้กลิ่นเต็มๆนะคะ สามารถ ได้เลยนะคะ ประมูลมาเริ่มต้น500ค่ะ
วันนี้มากี่โมงครับพี่ยู
ฮะ
วันนี้มากี่โมงครับ
วันนี้ผมนัด10 โมงครับ แต่เพิ่งได้ถ่าย บ่าย 2 ทุ่ม
อยู่ข้างบน ยูพิง number one ยูพายดิยูพายยูพาย เย่เย่เต้ายูมาแล้ว
ป้าคุยกับแฟนคลับหน่อยเราคุยกันไม่มีอะไรจะคุยแล้วกันจุดนี้ป้าคุย น้องพายจะไปอ่านบท
มือไปโดนอะไรมาคะมือไปโดนอะไรมาคะ ที่เช็ดเหงื่อเฉยๆจ้า เทพซ่ามาแล้ว ยูยู แต่ละคนไปหมดแล้วเหลือแทนคนเดียวไหนดูดิคุยกับแทนที่ทำความรู้จักกันหน่อย พี่เติ้ลก็ไปบล็อกอยู่หน้าเซตพี่หมูก็ช่วยพี่เติ้ล พี่พายไปอ่านบท พี่จีนหลับ พี่ยูโรกำลังเข้าเซตตอนนี้ดูพี่หมูอยู่คนเดียวเนี่ย พี่หมูเหงาอ่ะเหลือคนเดียวเองอ่ะ น่ารักค่ะ โอ้ย เราพาไปดูฝ่าย costume กันดีกว่าครับ ฝ่าย costume เกษราพรศรีรักษาสวัสดีครับ
อย่าลืมดูด้วยรักเอาไม่ใช่
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย เนี่ยตั้งแต่พี่เติ้ลมาแกล้งตอนนั้นนะตอนนี้ก็ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่นนะ
กินอะไรยังครับถามได้แทนถามได้กินข้าวหรือยังอิ่มไหม
กินข้าวหรือยังครับคุณโปรยทองกินข้าวหรือยัง
อิ่มไหมเอ่ย
โอ้ยโปรยทองมีกี่บทเนี่ยครับกี่ซีนวันนี้
โอเคโอเค
โปรยทองหลับนานยังครับ โปรยทองโปรยทองไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับตอนนี้ <laughs> ไม่เอาไหนทั้งนั้น หมดสติ
ไปไห
ไปไหนดีอะอยากไปไหนอะ
What?
พี่ฝ้ายมาแล้วครับวันนี้พี่ฝ้ายมาครับแต่ว่าน่าจะถ่ายอยู่ไม่ก็ขึ้นไปเปลี่ยนชุดข้างบน เจอแล้ว ใกล้หลับยาวฝ้ายมาไหมครับมาครับ ดู เอาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ ทำไมเชอร์โหยไม่อยากออกไปข้างนอกเลยอะ ร้อนมาก ร้อนมาก พระเอกเติมพลังชู ชู หลับยาวฟังแล้วแค่รอจุง <laughs> ขอบคุณครับตอนนี้กำลังรับหน้าที่ entertain อยู่นะครับผม entertain แฟนๆที่มาดูไลฟ์เพราะว่าโดนทิ้ง น้องแทนฟ้ามีตาสนุกมากเลยค่ะขอบคุณครับอุ้ยดูด้วยหรอ ขอบคุณครับ รับบทเป็นฟิล์มนะฟ้ามีตา อุ้ยยูโรยศวรรษ ยูโรยศวรรษเขากำลังจะเข้าซีนต่อไปต้องอ่านบทอยู่อะ ไม่อยากกวนเขา เราก็จะเดินอยู่นี่นะนั่งก็ได้นั่งก็ได้ เดี๋ยวรอพี่เติ้ลมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาคืนไลฟ์ให้พี่เติ้ลกัน น้องแทนสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บิ๊ก
สวัสดีครับ
พี่บิ๊กบอกไปนั่งตรงไหนก็โดนเรียก
สบายมากสบม วัยรุ่น
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
วันนี้แทนต้องไปซ้อมที่นี่เป็นเนี่ยตอนเย็น
วันนี้ไม่ไปครับวันนี้อยู่นี่ทั้งวันทั้งคืนเลย
ยาวไป
รอเลิกกองเลยแทนหมดแล้วนะเนี่ยวันนี้
ยาวไป จริงเหรอ
จริง
เอากลับไงอ่ะ
แดนมีรถครับ
อ๋อที่ขับมาเช้าๆใช่ไหม
ใช่ แต่แม่แทนชิ่งกลับไปก่อนแล้วเพราะมารับแม่แทนไม่อยู่ พี่ฝ้ายไปไหนคะพี่ฝ้าย
พี่ฝ้ายกินอยู่พี่ฝ้ายกินอยู่
ไปไหน พี่ฝ้ายกินข้าวอยู่ครับ น่าจะอยู่ข้างบน พี่อยู่ไหนกันนี่เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูกลับกล้องตรงไหนนะอ๋อนี่
ต้องกับ
นู่นอยู่นู่น โอ้โหโคตรหล่อดูดิ ธรรมชาติ
ยู
นี่โอ้โห